พูดถึงการสร้างรายได้จาก Facebook กันนะ ก็คือว่า ช่วงนี้ก็คือ อ่า เหรียญ stream อะเราอะไม่ขึ้นเลย อันนี้เป็นอีกเพจหนึ่งนะที่ยังไม่ได้เครื่องมือเนื้อหานะ แต่ว่าได้ได้เครื่องมือครบทุกอย่างแล้ว แต่เครื่องมือเนื้อหายังไม่ได้ ก็เหรียญ stream ไม่ขึ้นเลย แต่เหรียญเรียวขึ้น คือก่อนหน้าที่เราได้เหรียญมาแล้วอะตอนแรกมันก็มีเหรียญขึ้นแล้ว คลิปเดียวกันนี่แหละ แต่หลังจากนั้นอะมีวันสองวันนี่แหละเป็นศูนย์ศูนย์หมดเลย เหรียญอะแล้วก็คลิปที่เพิ่งโพสต์ไปล่าสุดคลิปยาวอะเหรียญไม่ขึ้นเลยทั้งๆที่วิวก็เป็นหมื่นนะนะก็ถ้าวิวเป็นหมื่นนี่ก็น่าจะต้องมีเหรียญขึ้นบ้างนะแต่นี่ไม่ขึ้นเลย เราไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเหตุผลใดนะ แต่คลิปเรียวก็ขึ้นปกติ อืม ก็เราคิดว่าเป็นเพราะว่าเขาจะให้เครื่องมือเนื้อหามาเร็วๆนี้หรือเปล่า เหรียญมันถึงไม่ขึ้นเลย อันนี้ความคิดส่วนตัวของเรานะ เพราะว่าต่อไปเขาก็จะไม่มีคลิปละสร้างรายได้จากคลิปเรียวแล้วไง ก็จะเป็นแบบเข้าไปรวมในเนื้อหาเลยนะ เห็นเขาบอกว่าวันหลังวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม แต่เพจแรกนี่เรายังไม่ได้เครื่องมือเนื้อหามาเลย ได้เครื่องมือครบทุกอย่างแล้ว เราก็เริ่มรู้สึกไอ้นี่เหมือนกันนะ <laughs> รู้สึกเริ่มใจไม่ดีแล้ว เอ้ยทำไมยังไม่ส่งเครื่องมือเนื้อหามาให้เรา เพราะแบบหลังวันที่สามสิบเอ็ดจะไม่มีเครื่องมือเรียวแล้วเนาะ แต่เราคิดว่าเขาอาจจะน่าจะทยอยส่งอะแหละ อืม ส่วนเพจที่สามเนี่ยเขาก็ตั้งให้ให้เราตั้งค่า stream มาตั้งนานแล้ว แต่ตั้งไม่ได้เลย เพราะ stream มันไม่มีแล้วไง มันไปรวมในเนื้อหาแล้ว ก็ตั้งไม่ได้สักทีแหละ เราก็คิดในใจว่าทำไมไม่ส่งเนื้อหามาให้เลย เครื่องมือเนื้อหา อันนี้เพจที่สามนะ อ่า ส่วนเพจแรกเราก็ยังไม่ได้เนี่ยเครื่องมือเนื้อหา แต่ได้เครื่องมือครบทุกอย่างแล้ว คือเราก็รอเครื่องมือเนื้อหาอยู่ เพราะว่าวันหลังวันที่สามสิบเอ็ดมันก็จะไม่ไม่มีแล้วไง เครื่องมือเรียวนะ แล้วก็แต่เพจที่สองเราได้เครื่องมือเนื้อหามาแล้ว แต่เหรียญวิ่งแบบ ก็วิ่งไม่วิ่งแบบว่าไม่ไม่ไม่เท่ากับเรียวสมัยก่อนนะ นี่ความคิดส่วนตัวของเรานะ ส่วนเรื่องคลิปปังอะ่ะ เราสังเกตดูนะ มันจะเป็นบางช่วงๆ อย่างเพจแรกอะ่ะ ช่วงก่อนหน้าไม่กี่วันอะ่ะ เพจแรกเราจะคลิปปังตลอดเลย แล้วก็คือ คือหลังจากนั้นอะช่วงเนี้ยไม่ปังละ เราดูจากว่าเราไม่ต้องไปย้อนดูข้างหลังเลยนะบางทีเขาไปดันคลิปหลังๆแหละ เราดูจากยอดผู้ติดตาม <coughs> ถ้าช่วงไหนที่เราขึ้นผู้ติดตามวันละ สองสามพันคนน่ะ อันนั้นน่ะแสดงว่าเรามีคลิปปังแล้ว น่าจะระดับล้านวิวนะ ล้านยอดชมอะแต่ว่าพอเพจที่หนึ่งเนี่ย อ่า ตอนนี้มันก็มาหยุดอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดพัน กว่าผู้ติดตามนะ เราก็ เราก็ใจเราก็อยากให้ถึงล้านผู้ หนึ่งล้านผู้ติดตามนั่นแหละ เออ ถ้ามันขึ้นระดับว่า สองสามพัน ไปเรื่อยๆนะ ปรากฏว่าไม่กี่วันมาเนี่ย มันอยู่ที่ระดับ ร้อยสองร้อย คนเองอะ ขึ้นระดับแบบไม่ถึงร้อย เราก็คิดเนี่ย อ๋อ คือคลิปที่มันปังๆอยู่อะ ล้านวิวอะ มันก็คงคิดว่ามันคงไม่ขยับแล้วแหละ ยอดชมอะ ขยับไม่เยอะละ เพราะว่าถ้ายอดชมมันขยับแบบพุ่งพรวดไปเรื่อยๆนะ ผู้ดูจากผู้ติดตามได้เลย พอเปิดเข้าไปปุ๊บผู้ติดตามจะขึ้นวันละ สองสามพัน ถ้ามันคลิปมันยังปังอยู่นะ ก็แสดงว่าช่วงนี้เพจแรกอะ มันไม่มีคลิป อ่า คลิปไม่มีปังละ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าไปถึงล้านกว่าวิว แล้วมันก็ชะลอชะลอยอดวิว ยอดชมมันชะลอลงแล้ว ส่วนเพจที่สองเนี่ยยังมีคลิป อ่า คลิปปังอยู่นะ ยอดชมก็ระดับเป็นล้านเป็นแสนหลายแสนนะนะ ก็วันเดียวก็ สามแสนวิวนะ เพจที่สองก็ เราดูจากว่าบางทีเราไม่ต้องไปดูข้างล่างเลย เราดูจากพอเราเปิดไปดูผู้ติดตามปุ๊บ เราจะจดไว้ทุกครั้งนะ จดไว้แล้วเราก็จะดูว่าผู้ติดตามมันขึ้นมาละเท่าไหร่ ถ้าขึ้นวันละ สองสามพัน เนี่ย เพจที่สองเนี่ยขึ้นวันละ สองสามพัน เนี่ยแสดงว่ามันยังมีคลิปปังอยู่ แล้วก็ยอดเหรียญเนี่ยมันก็ขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม จากแบบว่าห้า อ่ะ อย่าง ห้าสิบ เหรียญก็ขึ้นมาเป็นไม่กี่วันก็ขึ้นมาเป็น เก้าสิบ เหรียญอย่างเงี้ย มันก็ ก็มีช่วงนี้มีคลิปปังนะ ก็คือเพจที่สอง อ่า คือเหมือนกับว่ามันมีคลิปปังอ่ะ มันจะสลับกันนะเพจแรกกับเพจที่สอง บางทีช่วงนี้เพจแรกมัน มันมีคลิปปัง อีกช่วงนึงก็ อ่า เพจที่สองก็ไม่มีคลิปปังนะ อันนี้ก็ช่วงนี้เพจที่สองมีคลิปปัง เพจแรกก็ไม่มีคลิปปังละ อืม มันก็ส่วนใหญ่มันจะสลับสลับกันแหละ เราก็เลยทำหลาย หลายๆเพจนะนะ เผื่อแบบว่าช่วงนี้ อ่า เพจนี้มัน work อีกเพจนึงมันไม่ work อะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วย ช่วยช่วยกันนะนะ แล้วเรามาคิดดูแล้วนะ อันนี้ความคิด ความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะ เราคิดว่าช่วงที่คือเขา เอ่อ ปิดกั้นการมองเห็น มันจะมีบางช่วงที่เขาปิดกั้นการมองเห็นเพจเราอะ เราไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าคนเลื่อนมาเห็นโพสต์เราแล้วเขา เขาไม่ชอบไม่ดูหรือเปล่า ถ้าคนเลื่อนมาเห็นโพสต์เราแล้วไม่ดู อ่า ปัดทิ้ง หรือไม่ก็อาจจะถึงขั้นกด กดรายงานอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ผลต่อเพจเราไม่ถูกแนะนำก็ได้นะ แล้วบางทีอาจจะถึงขั้นแบบว่า เอ่อ ถูกแบบว่า ปิดกั้นการมองเห็นหรืออะไรต่างๆนานาต่อขั้นตอนต่อจากนั้นเลย ถ้าคนมัน เอ่อ เลื่อนผ่านเยอะๆ หรือว่ามีการกดรายงานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุผลหรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่ อ่า คอนเทนต์เราจะเป็นแบบคอนเทนต์ที่ผู้ชายชอบดูไง แต่ผู้หญิงจะไม่ชอบดู แล้วเวลาผู้หญิงที่เห็นโพสต์เราเนี่ย เขาก็มักจะ อ่า บางคนเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเราแหละ แต่บางคนก็อาจจะเลื่อนผ่านหรือก็กดแบบไม่เห็นอะโพสต์เราก็ได้ มันก็อาจจะส่งผลให้โพสต์เราเนี่ย เขาไม่แนะนำ อืม ปิดกั้นการมองเห็นก็ได้ ก็เห็นว่าช่วงนี้เพจแรกเราเหมือนกับถูกปิดกั้นการมองเห็นนะนะ แต่เราก็ลองทำคลิปที่มันมีเนื้อหาสร้างสรรค์ขึ้นไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่าถ้ามันมีเนื้อหาสร้างสรรค์จริงๆอ่ะ เขาก็น่าจะเปิดการมองเห็นให้คนอื่นเห็นนั่นแหละ อืม ก็อันนี้ก็ดูอยู่ แต่ว่าเพจที่สองก็ยัง นั่นปกติอยู่นะ ก็ คือบางทีอ่ะ เราว่านะ ทำคอนเทนต์ให้มันแบบว่า ทุกเพศทุกวัยดูได้อะ ไม่ใช่ทำแต่เฉพาะบางคน และ แล้วบางคนอาจจะไม่ถูกใจ ซึ่งถ้ามันมีผลแบบทำให้คนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ชอบเราปัดทิ้งบ่อยๆเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลให้แบบว่าเขามองว่าโพสต์เราไม่มีคุณภาพแล้วก็ไม่นำส่ง อ่า ไม่ อ่า อาจจะปิดกั้นการมองเห็นก็ได้นะ อาจจะไม่แนะนำโพสต์นั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะฉะนั้นก็ทำคอนเทนต์ให้มันเป็น หลากหลาย ให้ ให้คนหลากหลายวัยอ่ะ ชอบดูอ่ะ ไม่ใช่เฉพาะแบบเป็นบางกลุ่มอะนะ เพราะว่าบางทีไปเจอกลุ่มที่เขาไม่ชอบแล้วปัดทิ้งเยอะๆนี่ก็มันก็มีผลต่อโพสต์ของเราเลยนะ อันนี้ก็มาเล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ก็มีเรื่อง เอ่อ ให้คิดว่า <laughs> เมื่อไหร่เขาจะส่งเครื่องมือเนื้อหามาให้เรานะ เพจแรกอะไรเงี้ย แล้วกำลังคิดว่า เอ๊ะ ถ้ามันวันที่สามสิบเอ็ดแล้วสิงหาคมแล้วเนี่ย เพจแรกเนี่ย ยังไม่ส่งเครื่องมือเนื้อหามาให้เราแล้วจะเป็นยังไง เพราะเดี๋ยวเรียวมันก็จะไม่มีแล้วไง อืม แต่เราก็คิดว่าเขาก็น่าจะส่งมาเร็วๆนี้แหละ เพราะเปิดเพจแรกเราก็ยังปกติสร้างรายได้ได้ปกตินะ แต่เพจที่สามเนี่ยเราก็ผู้ติดตามแสนกว่า <laughs> ยอดชมอะไรก็เยอะนะ น่าจะได้ เนื้อหาละ ได้เครื่องมือ stream มาตั้งนานแล้ว แต่ตั้งไม่ได้สักที เพราะเขาไม่มีเครื่องมือ stream แล้วไง ถ้าได้ก่อนหน้านั้นก็คงตั้งไปแล้วแหละ stream อะ เออ มันมาได้ตอนช่วงที่เขามาทำเนื้อหา แล้วก็เลยไม่ได้สักทีเลยเพจที่สาม ซึ่งช่วงนี้เราว่า อะไรทุกอย่างมันยากขึ้นมากเลย การได้เครื่องมือ การผ่านเกณฑ์ การรักษาเครื่องมือไว้ อะไรทุกอย่างมันรู้สึกมัน มันยากขึ้นนะนะ แล้วเหรียญก็ขยับยากด้วย เพราะว่าการแข่งขันมันสูงนะ คนเข้ามาทำกันเยอะ แล้วก็ เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม